สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ครับมีข่าวซาร่าต่อสัญญาก็รู้กันแล้วแหละ แต่ฟานไดค์ผมว่าไม่แค่วันสองวันนี่แหละครับ official ของสโมสรคงจะเอามาลง เพราะว่าคงต่อสัญญาแหละครับซาร่าต่อคนหนึ่งเนี่ยมันมีผลพวงนะฮะมันมีผลพวงทั้งโกนาเต้ก็น่าจะต่อ แต่เทรนต์เนี่ย คงจะไปแน่นอนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันยังไม่มีอะไรที่เป็นข่าวรูปธรรมว่าเทรนต์จะไปเรอัลมาดริดมีแต่คาดเดากันไปเขายังไม่ออกมาพูดด้วยปากของเขาแต่แฟนบอลก็ ไปก็ไปเลยเรามีคอร์เนอร์แบดลี่อะไรแบบนี้แล้วแต่ถ้าอยู่ต่อก็ดีครับแต่ถ้าไม่อยู่ต่อก็ขอให้โชคดีครับอีกหนึ่งคนครับที่เราพยายามจะต่อสัญญาให้ได้ก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้คนนี้ครับสำคัญนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเขาต่อสัญญาเนี่ยเซนเตอร์ฮาล์ฟคนต่อไปอาจจะไม่ซื้อเพราะว่าเราสนใจดีนฮุยเซนของบอร์นมัธอยู่เพราะ อายุยังน้อย19 ปีค่าตัวค่าฉีกสัญญาก็ถามว่าแพงไหมก็ไม่ถูกและไม่แพง50ล้านปอนด์ เราก็ต้องมาดูกันครับว่าอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยจะต่อสัญญากับเราไหมแต่ผมคิดว่าถึงจะต่อไม่ต่อดีนฮุยเซนเนี่ยเราก็ สนใจอยู่แล้วครับ และเขาคาดเดากันว่าซาร่าเนี่ยรับทรัพย์ครับ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือ22ล้านบาทต่อสัปดาห์ครับโอ้โห เตะบอล เขาเรียกว่าอะไร อาทิตย์เดียว ถ้ามาอยู่เมืองไทยสบายไปทั้งชาติแต่เขาต้นทุนเขาสูงครับเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็ต้องให้ค่าแรงแพงอย่างนี้แหละครับเพราะว่านักฟุตบอลสมัยนี้นะเมื่อก่อนนะเล่นแค่30นี่ก็แทบจะเขาเรียกว่าแก่แล้ว ก็แทบจะหมดวัยหมดพลังในการเล่นและเดี๋ยวนี้ครับดูโรนัลโดดูเลวานดอฟสกี้ดูเมสซี่ดูซาร่าครับ32 33ยังฟิตปังแล้วเขาเอาสถิติมานะฮะซาร่าเนี่ย อายุเท่านี้แต่ยังคง sprint เนี่ยความเร็วยังไม่ตกแถมเร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำไปโอ้โห ต่อซาร่านี่มันมีอะไรดีทุกอย่างครับไม่แน่เทนก็อาจจะต่อกับเราก็ได้นะเพราะเขาซีกันแต่ไม่ต่อก็ไม่เป็นไรตอนนี้ครับเราไปดูข่าวของอิบราฮิมาโกนาเต้ครับฟาบิโอโรมาโนกับความคืบหน้าเรื่องเจรจาต่อสัญญาโกนาเต้ครับสโมสรลิเวอร์พูลครับยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับโกนาเต้ครับและเอเย่นส่วนตัวของเขาจนถึงตอนนี้ครับในบางจุดพวกเขาเกือบจะบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วแต่ยังมีงานอีกมากครับ ที่ต้องทำในรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาการเจรจายังคงดำเนินต่อไป ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่า ถ้าเกิดซาร่าต่อคนหนึ่งเนี่ยคือพี่ใหญ่ต่อเนี่ย โกนาเต้ก็อาจจะแบบเฮ้ยปารีสให้ความสนใจอย่าลืมนะครับโกนาเต้เป็นคนฝรั่งเศสและปารีสแซงต์แชร์แมงคือเมืองหลวงของฝรั่งเศส พอจบอาชีพการค้าแข่งอะยังไงเขาต้องกลับไปอยู่บ้านเขาที่ฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าปารีสเอาจริงทุ่มสัก70ล้านปอนด์60-70ล้านปอนด์โอ้โหลิเวอร์พูลบ้าจี้ขายขึ้นมานี่ฮาตึงเลยนะดีนฮุยเซ่นต้องเข้ามาด่วนๆเลยนะฮะแต่ตอนนี้ครับ โรมาโน่ได้เผยกับแฟนบอลว่า เฮ้ย รับรองได้เลยว่าลิเวอร์พูลต่อสัญญากับอิบราฮิมาโกนาเต้ได้แน่นอน ผลพวงมาจากการต่อสัญญากับซาร่าครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมมาก โกนาเต้เนี่ยก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ตอนนี้ไม่รุ่งและ ตอนนี้ก็เป็นพี่คนหนึ่งในลิเวอร์พูลและเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมทีมแทบทุกคนครับ สังเกตได้เพราะเขาชอบโดนเพื่อนเพื่อนแกล้ง ต่อได้ก็ดีครับ ผมชอบมากเลยโกนาเต้ อีกหนึ่งข่าวที่ผมอยากให้เป็นจริงจริง ๆ เลยครับเดวิดออนสตีนครับ tier หนึ่งของลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลครับมีความสนใจดีนฮุยเซ่นอย่างจริงจังเดวิดออนสตีนบอกครับ ตามรายงานข่าวจากชาวอังกฤษระดับ tier หนึ่งครับจาก The Atlantic รายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความสนใจดีนฮุยเซ่นอย่างจริงจังจริง ๆ ครับ และติดต่อไปยังบอร์นมัธแล้วครับ เฝ้าดูติดตามอย่างใกล้ชิด เดวิดออนสตีนได้กล่าวไว้ครับ ผมคิดว่าเมื่อดูจากสถานการณ์แล้ว สัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้ ถ้ามีใครสักคนอย่างฮุยเซ่นเข้ามาผมคิดว่าเขาอายุแค่ 19 ปีเท่านั้น แต่เราได้เห็นคุณภาพที่เขาแสดงกับบอร์นมัธและทีมชาติสเปนแล้ว ผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นคู่กับเวอร์จิลฟานไดได้ในทันทีเลย ถ้าเกิดอิบราฮิมาโกนาเต้ไม่ต่อสัญญาครับ ดังนั้นเราคงต้องรอดูกันต่อไปว่า ผลจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ครับผมบอกได้เลยว่า ความสนใจที่ลิเวอร์พูลมีต่อฮุยเซ่นนั้น เป็นเรื่องจริงครับ และสโมสรก็ได้ยับถามไปยังบอร์นมัธแล้วด้วย และเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์เดวิดออนสตีนกล่าวครับว่าเอเย่นของฮุยเซ่นนั้นเนี่ยมองว่าน่าจะเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกสัก 2-3 ปี 2-3 ปีหรือ 4 ปีก็ได้ 25 ค่อยย้ายไปเรอัลมาดริดก็ยังทันครับ เพราะว่าถึงตอนนั้นแล้วจะเป็นช่วง peak ของนักเตะเลย อายุ 25-26 เนี่ยคือ peak เลย แล้วก็ไปอยู่เรอัลมาดริดทีมในฝันของเขา แต่ตอนนี้ครับโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกไปก่อน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ และลีกที่ดีที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกก็จะขัดเกลาเขาให้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟระดับโลกครับ เดวิดออนสตีนเชื่อได้นะเนี่ย อีกหนึ่งข่าวครับ โอ้โห ถ้าเป็นจริงผมเสียดายมากเลยครับ จาเรลควอนซ่าครับ เรามีข่าวกับเซนเตอร์ฮาล์ฟมากมายอย่างนี้ ไม่มากมายหรอกดีนฮุยเซ่นคนเดียว แต่แล้วใครล่ะ ที่จะกระเด็นออกไป หรือว่าเจ้ารอฟานไดครับ ฟาบิโอโรมาโนถูกถามว่าจะมีกองหลังของลิเวอร์พูลคนไหนครับ ที่จะย้ายออกไปในซัมเมอร์นี้ไหม โรมาโนเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าจาเรลควอนซ่ามีโอกาสมากที่สุดครับ ที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลครับ เพราะว่าผมอยากจะให้คุณจับตาดูสถานการณ์ของจาเรลควอนซ่าให้ดีนะครับ เพราะตอนนี้เขากำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็กำลังให้ความสนใจเขาอย่างมาก แต่สโมสรในเยอรมนีด้วยก็มีความสนใจมากจากบุนเดสลีกาผมคิดว่าจะมีการเคลื่อนไหวสำหรับควอนซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะเท่าที่คุณเห็นในตอนนี้ครับ เขายังไม่ได้รับความไว้วางใจจากอาร์เนอร์เลยครับ คือตั้งแต่เขาพลาดนัดแรกอะ อาร์เนอร์ก็ไม่เคยไว้ใจเขาอีกเลยครับ คิดดูแบ็คขวาเป็นกองหลัง จริงๆแล้วก็ควรจะได้ลง เขายังไปเอาเคอร์ติสโจนลงเลย ผมบอกได้เลยครับว่าควอนซ่าเนี่ยมีแนวโน้มจริงๆเลยครับ เพราะว่าอาร์เนอร์ไม่ไว้วางใจเขาครับ น่าเสียดายน้องครับ แต่ยังทำยังไงได้ เรามีเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ยอดเยี่ยมทั้งเวอร์จิลฟานไดอิบราฮิมมาโกนาเต้ และแถมเรายังสนใจดีนฮุยเซนอีก ยากครับ ถ้าเกิดเขาจะแทรกตัวขึ้นมาแทนโกนาเต้หรือฟานไดถ้าเกิดดีนฮุยเซนมาด้วยอีกคนหนึ่งแล้วก็ โอ้โห ยิ่งยากไปกันใหญ่ครับ อนาคตของควอนซ่ากับสโมสรลิเวอร์พูลนั้น คาดว่าจะถูกตัดสินในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ มีอีกหนึ่งข่าวที่เราได้เห็นความจงรักภักดีของซาร่าครับ เมลิซ่าเรดดี้นักข่าวสาวจาก Sky Sport ครับ ได้กล่าวไว้ว่า ฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารของปารีสแซงต์แชร์แมงเรื่องความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์หากว่าเขาไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูล และสิ่งที่เขาตอบฉันก็คือ มันคงจะยากนะ และมันคงเป็นความพยายามที่ไร้ประโยชน์ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไป เราเคยเขาเรียกว่าอะไรฮะ ยับไปแล้วถามไปที่เอเย่นของซาร่า เอเย่นของซาร่าตอบมาว่า ซาร่ามีใจให้กับลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้น ในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมารอดูกันต่อไปว่า ผ่านจาก 2 ปีที่เขาต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไปนั้น เขาจะไปเริ่มต้นใหม่ที่ไหน แต่คงจะไม่ใช่ที่ปารีสละเพราะว่าเราได้ติดต่อไปแล้ว และเขาปฏิเสธมาแล้ว โอ้โห ซาร่าสุดยอดเลย ถ้าอยู่ปารีสเนี่ยผมบอกเลยว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมากกว่า 400,000แน่นอน เขาเดากันว่าซาร่าได้ 400,000นะ ต้องมี 500,000 up 600,000 up แต่มีลิเวอร์พูลนี่แหละ โชว์ฟอร์มดีขนาดนี้ ให้ยากเสียเหลือเกินแม่ดีนะก็ยังให้ เออสุดยอดครับซาร่า นี่แหละครับ ข่าวคราวของลิเวอร์พูลครับ ขอบคุณมากครับ